กูพูดว่าจัดมาดิ ไม่ใช่ดูจูกูดิ <laughs> โอ้พระเจ้าเชี่ยอะไรวะเนี่ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย กูเดาว่ายาย้อมผมฟ้ามึงเข้าตามึงแน่เลยว่ะ ไม่เป็นไรเรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นกับทุกคน มึงน่าจะกลับไปเล่นวิกแรกอีกรอบว่ะ <laughs> มึงแดกข้าวเองไปหรือเปล่าวะ มึงเดินตรงๆได้ไหมวะเนี่ย บางทีถ้ามึงมีเพื่อนมากกว่านี้มึงน่าจะดูหดหู่น้อยลงและเล่นดีกว่าเนี่ย มึงแม่งทุเรศแล้วมึงรักษาจังหวะกดก็ไม่ได้ มึงแม่งโดนสาปของจริงว่ะ พวกมึงได้ลองแดกขี้ยังวะ <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้วกูจะไม่เอาเรื่องนี้ไปอวดหรอกนะ รู้เลยทำไมพ่อแม่ไม่รักมึง <laughs> ถ้ามึงล้มกูไม่ได้แล้วมึงจะไปรอดจากโลกที่โหดร้ายได้ไงวะ สิ่งเดียวที่มึงมีอยู่ในเกมนี้คือความกากของมึง ทำไมกูต้องมาเสียเวลากับไอ้พวกกางเกงหลุดตูดด้วยวะ <laughs> ความรู้เล็กๆจาก Friday Night Funkin' นะ กูเกลียดมึง มึงละทำให้กูละอยากหลั่งน้ำตา รู้ไรไหมกูหมดคำจะด่ามึงละเพราะงั้นรีบล้มกูสักทีเถอะนะไอ้เหี้ย ยินดีด้วยมึงชนะแล้วนั่นคือสิ่งที่กูจะพูดถ้ามึงไม่ได้แพ้ชิบหายขนาดเนี่ย <laughs> กดปุ่มลูกศรสิว่าไอ้หนูไม่ใช่เอามือเช็ดคีย์บอร์ดเหมือนคนตาบอด อะไร มึงรู้สึกถึงมันไหมล่ะนี่แหละที่เขาเรียกว่าล้มเหลวแล้วเดี๋ยวมึงก็ชินกับมันเอง <laughs> เปิดตามึงสิวะไอ้ห่า กูหวังว่ามึงจะไม่ใช่พวกสตรีมเมอร์ที่แหกปากอย่างกับคนโรคจิตหรอกนะ แย่ว่ะ คำเดียวเลย ยากูที่อยู่ในหลุมยังนิ้วรัวกว่าเลยว่ะ พับพาสิมึงมีปัญหาอะไรนักหนาวะ สักทีเถอะน่าขอเหอะ